อยากไปแคมปิ้งคิดถึงศรีราชาแคมป์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่แม่ลูกจอมแค
สวัสดีค่ะ แม่ลูกจอมแคมป์อันนี้ผิดมุม
มป์
โอเควันนี้น้องปันมีอะไรนำเสนอ
วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะคะ
อะไรอ่ะ นี่คืออะไรคะเนี่ย
มันคือ ตะขอเกี่ยว
ตะขอเกี่ยวอะไร
มันเอาไว้เกี่ยวกับพวกเสา
อ๋อ
ประมาณนั้น
กิ่งไม้ต้นไม้มันเป็นตะข่อแขวนตะเกียงใช่ปะ
ใช ใช่เลยนะคะ เอามาแขวนกับไฟอีกด้านหนึ่ง
แขวนได้หมดนี่กงเก้าอี้ได้หมดนะหนูลองตัวดิ เนี่ยได้หมด
โอ้จึ๊บหมุนได้แล้วนะคะนี่เลย
ได้ไหม ได้แล้วเห็นไหมอย่างนี้เล็กไปต้องประมาณนี้
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เอาไปแขวนกับไฟ
เอาไว้เกี่ยวกับอะไรนะเสาแขวนตะเกียงอีกทีนึงเนาะหรือว่าตามกิ่งไม้หรือเสาไฟชิดก็ได้ลองเอาไฟมาแขวนแต่แม่ลองไฟมาแขวนให้
ใช่เลย โอเค
นี่ไงนะมันจะใช้อย่างไร
แขวนเลย นี
นี่ประมาณนี้นะคะ
่ เผื่อบางที่ในเต็นท์มันไม่มีแบบ
โอเค
ที่เอาไว้มันให้แขวนอย่างนี้นะคะ
อ๋อใช่ด้านหน้าเต็นท์เนาะอะไรอย่างนี้โอเคตามกิ่งไม้ถ้าเราไปอยู่ตรงพื้นที่ที่มันมีต้นไม้หรือกิ่งไม้อยู่เนาะก็เอาตัวนี้ไปแขวน
ใช่เลย
เกี่ยวแล้วก็แขวนไฟได้เลยสบายเนาะสะดวกสบาย
วัดขนาด
ดูซิยาวไหมพกได้ไหม
ขนาดก
ใส่เป้ไปได้ไห็ม
ประมาณ 28 เซน
โอเคน้องป่านฝากไว้เลยค่ะ
โอเค
สำหรับ
ถ้าใครสนใจสอบถามได้ที่แอดจีราชาแคมป์เลยนะคะ
วันนี้แมวกัดรองเท้า
แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย